สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ นี่กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะมาหันก็เตรียมตัวไปซ้อมนะคะมื้อนี้มีซ้อมบ่ายโมงนะคะ
ลงเหยียบกระเทียมด้วยค่ะหนู
ทาลิปมันนะคะ
มึงเหยียบมาก
ตอนแรกนะอาบน้ำ6 โมงจะ6 โมงว่าจะ6 โมงจะอาบน้ำแต่งหน้าจะ2 ทุ่มไปหุ่นจะ4 ทุ่ม
ยาเราคือน้อง
3 ทุ่มแต่งหน้า
บ้าน
แต่งหน้า2 ทุ่ม
ไอ้มันก็ตาตีลังกาไปอยู่หนาห้าน
กูตีลังกาเหรอ
ไม่ใช่ถามพี่มิ้นแล้วก็ไอ้พี่ออกกันดูพี่ออกกัน
ตายแล้ว
พี่ออกกันกับพี่มิ้นเห็น
ลูกไก่สุบดากูติสู
เรื่องหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปสอบเต้นรับเชิญอยู่เทิงเวทีเมื่อวานเดี๋ยวไปสอบเต้นรับเชิญอยู่เทิงเวทีอัน
เออแล้วอะไรสวย
ลำเพลินโชว์นะคะ
จริงเขาไลฟ์สด
บานพอตะกลับมา โอ้ยน้ำกับบไหลนะคะใครอยู่ มีน้ำอยู่ในถังอีหลาก็ได้อาบอยู่นะคะ ตื่นขึ้นมาจากไหนเจ็บคิงโอ้เจ็บคิงเป็นแห้งนะคะ
อายุข้างหลัง
เต้นเต็มทีหลายเมื่อวานมวนแห้งหมายถึงเต้นทั้งเวทีนะคะนะฮะบ่ได้เต้นเลยเพราะว่าเปล่ากลับมาอีหลาเมยแห้งเพลีย
เห็นโทรศัพท์ฉันอยู่ที่ก็บอกว่าเราอัดคลิป
ถ้าเบิ้งเด้อถ้าเบิ้งเด้อถ้าเกิดนั่งซีวินน่ะนั่งสิประกาศได้ไหมมันนี่
มึงเจอเลย
หักจ่อย
ห้อง
อันนี้หักบ่อยมาก
วินหลงคนนอก
อะไร43
ตีนเกือบ
โอ้เป็นตะหน่อยให้
อะไร
43
เบอร์เก่าเลยนะมันออก
เจ เจมันว่าอันของมึงอ่ะ43
ไป
ไปกินยาก่อนนะคะ
มิตาตะหน่อยให้อยุบนทำ
กินยาก่อนนะคะ อันนี้เป็นยาลดสิวนะคะ
พี่ใหญ่เลยแล้วหนู
สิวก็ยุบลงอยู่
มันใจแตกย้อนมึง
ไปหาคุณหมอ รักษานำคุณหมอนะคะก็เลยกินยา
กูเปิดเจอว่าดี
พร้อมอีกแล้ว
ตาไอ้ที่เราอยู่กับพี่มิ้น
สูตรมึงพร้อมอีกแล้วยก
ใช่คน
สูตรมันพร้อมอีกแล้ว
กากา
พร้อมอีกแล้วนะ
เต็มที่
ก็เป็นฟามีกากากา
พอสียิบงานมองคำทางมาหอดกินมาเอาของปากเนาะโอ้กูยิ้วเขาเลยนะ
เอ็ไม่ด้วยอีกเลย
น่ากลัว
เราเบิ้งเลยเราเบิ้งเลย
เขาทวนท่าซื่อๆมันบ่มือนี่
เราเบิ้ง
ไปทวนท่านะคะ วันนี้ทวนท่าอยู่ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อยู่ในโดมนี่แหละค่ะ
นี่ชิว
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว
ไก่ตื่นมาชิว
กูรู้แล้วคือไป
มีไก่มีไก่
พี่ชิโบอ่ะ
รู้ว่า
ครับ เตรียมตัวไปแล้วค่ะ แต่งตัวแบบชิวๆแห้งนะคะตอนนี้
ๆอย่าลืมปิดพัดลม
ชิวๆเลยล่ะโอเคค่ะ
ไฟ
นี่พวกน้ำหอมมึงฉีดหรอมึงคือว่าซื้อทุกอย่าง20 บาท
โอเคค่ะป้าดแดดแหม่
ซอยกูนะแบบนี้
ป้าดแดดพี่น้อง แดดแห้งคักนะคะหมูนี้ ป้าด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  มาแห้งคักแห้งแน่สิพี่แดดก็ได้ เวทีก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยัง เหมือนเดิม ข้างบนยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อวานฝนตกที่จริงซ้อมอยู่หมองเดินนี้นะคะ ซ้อมอยู่เดินนี่ ฝนตกวันนี้ก็เลยย้าย location เข้ามาข้างใน ย้ายมาอยู่ในเวที กระเต้นยังพันเต็มที่นะคะ นี่ค่ะพากันกินเขานะคะ สวัสดีค่ะน้องนิกกี้ณฉัตร เอาไว้ใช้น้องนิกกี้คนสวยนะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ อุ๊ยยูทูบเบอร์มีแต่ยูทูบเบอร์หายทายน้ำในเด้อจ้า
ใบ
กินเขาแล้วไป
ยังเลยเพิ่งตื่นไม่ใช่เพิ่งตื่นตื่นตั้งนานแล้วก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็ อาบน้ำมาเนี่ย
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญนะคะ
สาวอัน101
ฮะยโสค่ะ
เอาบังไฟโก
สาวยโสธรบังไฟโก เมลอนหวานเพราะว่าบักแตงโมขายเบิร์ดแล้วนะคะ
คุยกับพ่อเพิ่นแล้วว่าเฮ็ดเพื่อสู้น้องมานะกับสู้พี่ขวัญสู้เดียว
เอา จากข้างนั้นน่ะจะเป็นลูกมานะจากข้างนี้น่ะเป็นลูกอ้าย
ค่ะ
แมน
อะไรก็
เพราะว่าโชว์เฮาพอใหญ่พอสมควร
แมนเขาเต็มท่าเดียว
นี่โชว์เธอบ่
แมน
สวัสดีค่ะ
เพราะเฮาซ้อมท่าแล้วเฮาซ้อมท่าเรียบร้อยแล้ว
เออ สเต็ปร้อยบ่
พร้อม
ท่าเดียวแม่เฮานะท่าเดียวนี่แม่
เพลงนี้คีย์มันต่ำนะ
เออ
มันร้องยากสำหรับอ้าย
เพลงเนี่ย
สำหรับข่อยก็
อ้ายเป็นคนร้องเพลงคีย์ต่ำแล้วมันจมแหมมันบอด
ข่อยสิจมบ่เนี่ยข่อยสิว่าอันมุดดินพุ่นบ่
โอ้ย ก็ของนั่นพูดหน่อยๆเสียงแห้งๆนั่นร้องเพลงใดก็ได้
คือ
เออ
ดอก
บ่คือเนาะ
เออ
เอาอีหลี
ให้ลองใส่ดนตรีเบิ่งก่อน
ได้ละเธอห้องได้อยู่
เดี๋ยว
จำได้ไป
พ่อจำได้แล้วเด้
ไอ้ยัง ไอ้แปลงเนื้อเขาแหม
บ่อย่าไปแปลงเนื้อเขาดิบ่เจ้าน่ะแปลงเนื้อดีอยู่แต่ข่อยดิแปลงทำนองเขานี่ติล่ะบ่เคยลองทำนองนี่
เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนหยังเข้าไปมันแต่มันลงจังหวะ
น่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ
ประมาณแล้ววันเทียนอันนี้พลังเขาจังได๋มาสามวันที่
น่าจะอยู่ใช่ใช่ ย้ายไปแล้ว
วันที่สองนั้นพี่จะพาไปซ้อมใส่ดนตรีเขาเลยถ้าเราว่าง
เหลือน้อยหนึ่ง
ว่างอยู่
แล้วก็เปิดเนื้อ
วันที่สองน้องมานะลา
เออวันที่สาม
ไปไหนอะ
วันที่สาม
ลา
ลาไป
ไปธุระเหรอ
ธุระครับ
อืมโอเคค่ะวันที่สองลาไปธุระ
เจอกันในกลุ่มปิด
อืมเอา
ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับกลุ่มปิด
พี่แบมใช่ไหมรอบนี้
ลาไปกลุ่มปิด
แมนครับฝากกันด้วยคนละ1 บัตร1กำลังใจนะครับ กลุ่มปิดเสียงเจิดจรัส
อืม
EP 6นะครับรับเชิญน้องมานะแล้วก็มี อันศิลปินน้องไม้เมืองชุมเพเจ้าของเพลงอนาเมีย
อืม
อัน
ยัง
เอ้ยแม่น้องแม่นั่นแหละ
ผัวเขาแต่เป็นผู้บ่าวคอย
เพื่อเขาผู้เอาข่อย
เออ
แล้วก็เพลงยังเอียกอัน
นั่นนะคือออก
อะไร
ตื่นมาที่เขาคิดบอก
เพลงเอียงเอียด จังหวะแล้วพี่น้องถามว่าเพลงหยังก่อนกอดน้องอยู่เด้
<laughs> คนละเพลงคนละเพลง
อันนั้นไม่อัน
ลองเอาเบิ่ง
บอกเข้าไปว่าไม่เขียนคิวอยู่นะแม่เอียงก่อน สาวหมอลำทำรัก
สามารถล่างทำรัก
มวนมวน
ลองน้ำเขา
บ่เคยได้ยิน บ่เคย
เกิด
บ่ อาพ่อ
ยกมันเกิดพระธาตุ
ค่ะ
กำลัง
อยู่หลัง
โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ
พ่อการชัยนะคะ
เอา
เอาทายมั่งเจออยู่คุณเนาะคุณเนาะ
ปกติมานานบ่ค่อยถ่ายคลิปเด้
ปกติว่าทายผู้หญิงเป็นยังไงผู้ชายมาเลยพวกกันไทยด้วยกันทาย
โดนๆเพิ่นถ่ายคลิปนะคะมาน่ะ
ไม่
กับพี่ตีนะคะแต่ลงเอิ่นโกตลอดเลย
ไม่ ทุกคนในคอมเมนต์ก็คือเรียกโก้ตลอด
บอ
จริงแล้วก็ไม่ไม่ก็สลับกันเออ
ที่จริงแล้วชื่อพี่ตีนะคะ ที่จริงเขาชื่อพี่ตี
โก้นั่งอยู่นู้น
นะคะเขากับพากันมาถ่าแล้ว
พูดต่อไป
มันเป็นเอาเร็ว
ก็เนี่ยพวกให้ยังกิน
ทอดไก่เฮ้ทอด
พวกให้ยังกิน
อะไรทอดหมูใส่วุ้นเส้นอ่ะแล้วก็ อะไรยำหูหมูแซ่บๆเลย
ไม่ได้ไปเยี่ยมยายไปยา
แต่ไม่ได้ไปแต่หนูไม่ได้ไปดูวงสอง ดูแต่วงหนึ่ง จนสั้น นี่เขาจนสั้นเอาเพิ่นคือถ่ายแล้วให้ พอถ่ายแล้วล่ะ
ต้องหากันไทยไง
นี่เพิ่งได้
เฮ้ยมันหยับลงไหนดิล่ะ
นานสวยแบบนี้ละสวยแล้ว
ใช่
นึกออกแล้ว
นี่แล้วยังยกบันได
เออ เฮ้ยแบบนี้ละมันงาม
นี่นะคะเวทีใหม่ ตอนเวทีอันเก่าไม่ใช่แบบนี้เนาะอันนี้เป็นเวทีใหม่
ที่ใหม่ พี่คิดว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะ เวทีเราอะ
คือกันเข้ามา เป็น6หรือเปล่า6หรือ5เต้นแล้วแล้วก็คือกลับมาเลยค่ะ เต้นเสร็จแล้วก็กลับมาเลย
แค่หมุนให้มันทันก็ บอกใช่ไหม
เนี่ยเราเน้นไหล
ผมก็นอนไม่หลับพี่ ผมกังวลกับท่าเต้น
ทัชเชยเหรอ
ใช่
พี่ได้ยัง
ไม่ได้
เอา
พี่นอนไม่หลับเลยคิดดู
จริงทีนี้
เพราะพวก
จริง
ตอนนี้บอ
พี่อาจิวพี่ขวัญไม่ได้
เอออ่ะ
เฮ็ดคลิปให้มันเบิดก่อน
ขึ้นไงตอนรับเชิญตอนอีก
มาปิดคลิปกันแล้วกันโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
เอาพี่เที่ยวเราบ่พี่ปิดให้
กาให้พี่อาจูปิดคลิปให้นะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้กับฝากครับเพื่อนสนิทครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ